เอาละอยู่คนละฝั่งนะคะ เลือดหมูกับเสื้อส้ม
น้องเม็ดเขาไอ้ายปิ้วกับตาเด้อ
ผู้ใดเป็นอ้ายเป็นน้อง
เอาหลีกหลีกนั่งลงไอ้หัน
อืม
กรรมการหันนั่งลง
อืม
ง่ายนี้ตังบ่ฮักก็ไม่ฟาดฮักหรอกนะ เรียนอยู่บ้านเฮาเนี่ย
บ่แล้วอยู่บ้านนาคอยพุ่น
โอ้ปิดเทอมเนาะเพิ่นเลยเรียนโรงเรียน
คนละฝั่งนะคะ เป็นจังไดเหลือจักเม็ด เอามาส่งตรวจสอบดู
นับเองนะ
มาดูไฟตรวจสอบนี่เหลือส่ำใดนอ โอ้มีการเอาไฟตรวจอีหลี <laughs> ไฟตรวจสอบ
เอาว่าสิซื้อน้ำแพ็คบ่ได้อยู่เฮือน
มันอยู่อันหมองกลางพุ่น
เฮ็ดดีๆพี่เฮ็ดดีๆ
ร่อนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเมื่อกี้ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อ